มันอาจจะต้องค่อยๆเริ่มนะฮะ คือ festival ในประเทศไทยอ่ะที่ผมไปดูมามันก็ยัง คนที่ดูส่วนใหญ่ยังก็เป็นนักเรียนทำหนังทั้งนั้นอ่ะมันยังไม่สามารถข้ามเส้นออกไปสู่คนธรรมคนทั่วไปอ่ะชาวบ้านร้านตลาดชาวคน เดินถนนทั่วไปได้ครับ ดูจำนวนเก้าอี้ดิฮะคือผมว่า ถ้าคนสนใจมากคนก็อยากสนับสนุนมากฮะมันอันนี้ก็เป็นปกติโลก
ครับ
ผมว่าอาชีพคนทำหนังอ่ะเราขายประสบการณ์นะ
ครับ
คือผมว่า อะไรก็ไม่สำคัญ กับการที่เราผ่านชีวิตไปอย่างละเอียดละออสังเกตสังกาสิ่งต่างๆที่เข้ามาในแต่ละวันนะฮะมันจะตกตะกอนแล้วกลายเป็นสิ่งที่จะอยู่ในหนังของเราอะครับ เพราะหนังเรื่องนึงมันไม่ได้มีแต่ มุมกล้องหวือหวามีหรือการตัดต่อพิสดารหรือเทคนิคพิเศษอะมันเป็น สิ่งที่คนดูจะได้ดูมันคือความคิดเห็นของผู้กำกับอะ ซึ่งถ้าเรา ชีวิตเรามันไม่ได้มี มันไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรเลยเนี่ยหนังเรามันก็จะไม่มีอะไรเลยครับ